เสื้อแดงเยอะๆเนาะ ฝ่ายเสื้อแดงฝ่ายรักประชาธิปไตยฝ่ายความเป็นธรรมจะได้ขยายมากขึ้นและแสดงอานุภาพของเสื้อแดงที่จะเกิดขึ้นในการยุบสภาคราวนี้ลงคะแนนเต็มๆไปเลยพี่น้องให้ทักษิณครับพี่น้องครับขอบพระคุณครับ โอ้ย <laughs> โอ้ยขอบพระคุณหลายๆแสดงว่าพี่นี่ดูอภิปรายจนถึงนาทีสุดท้ายเลยนะ พี่น้องครับน้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซล เป็นความเข้าใจผิดอย่างยิ่งของนายอภิสิทธิ์ที่ลงไม่ถึงชาวบ้าน นายอภิสิทธิ์ คิดเรื่องน้ำมันไปคุ้มครองน้ำมันบางประเภทไม่ต่างอะไรกับ งบกองทุนงบไทยเข้มแข็งที่มาแจกคนจนเช็ค 2,000 นั่นแหละครับมันไม่รู้ว่าใครจนมันเลยไม่รู้ว่าคนที่ใช้เบนซินมากที่สุดคือคนขี่มอเตอร์ไซค์ครับ ไอ้ <laughs> คนขี่มอเตอร์ไซค์นี่มากกว่าคนขี่รถยนต์นะ ดังนั้น นายมิ่งขวัญก็เลยบอก ท่านนายก ถ้าคุณคิดเป็นที่ถูกขอคะแนนมอเตอร์ไซค์ก็แล้วกัน ชนะเลยครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ ตรงนี้ก็จะจากท่านอีกนิดนึงที่ท่านถามนะครับ เงิน กองทุนน้ำมันหมดแล้วครับ ที่คุณมิ่งขวัญพูดนั้นเรื่องจริงหมดแล้วครับแต่นายอภิสิทธิ์โกหกประชาชนไม่ต่างอะไรกับที่มันบอกว่ามันเป็นคนไทยไม่ได้เกิดที่ อังกฤษมันเขียนในหนังสือเองครับ หลักฐานที่ยืนยันว่าหมดแล้วคืออะไรครับ ขึ้นราคาเรื่อยแล้วครับเพราะเงินหมดแล้ว วันนี้ก็ขึ้นอีก80 สตางค์ <laughs> พรุ่งนี้เช้าครับ วันนี้ผมนั่งรถมาเข้าหลายปั๊มปั๊มไม่ขายน้ำมันแล้วเพราะกูขายพรุ่งนี้ดีกว่าเว้ยได้อีก80 ตังค์ครับ โอเคนะครับ ท่านครับขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณครับพี่น้องครับช่วยกันนะช่วยกันนะ
ครับ เป็นไงบ้างครับ ตาสว่างกว่าเดิมไหมฮะ กว่าเดิมนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านสสดร.สุนัยจุลพงศธรนะครับ นะฮะ ไกลครับ แต่ว่าท่านก็ยังอุตส่าห์มานะฮะครั้งนี้ก็มีทีมงาน อีกหลายท่านนะครับ ที่เดินทางมาไกลนะครับ ก็ งานนี้ทาง คณะกรรมการชมรมนะครับได้จัดงานนี้ขึ้นมานะฮะ
ผู้ใหญ่
ท่านผู้ใหญ่
บริจาคเงิน
นะครับคุณบวร คุณบัญชาชัยนะครับโสมคำพานะครับผู้ใหญ่บ้านอ่างทอง ครับผู้ใหญ่บ้านอ่างทองหมู่1นะครับ บริจาค200 บาทนะฮะท่านที่จะถ่ายรูปกับท่านสสนะครับเชิญได้เลยนะฮะ ครับก็ขออนุญาตขึ้นบนเวทีนะครับเพราะว่าสงสารเจ้าภาพนะฮะค่าเวทีวันนี้ 5,000 นะครับขึ้นเวทีนะครับ ทดสอบครับ ตอนนี้เรายังมีนักปราศัยนะครับฝีปาก กล้าอีกหลายท่านนะครับนะพี่น้องอย่าเพิ่งไปไหนนะครับไฮไลท์ของงานยังมีอีกเยอะนะครับ นะโดยวันนี้นะครับก็มีทางท่านสสสุชายท่านก็ยังอยู่นะครับแล้วก็ทีมงาน นะแล้วก็ ก่อนอื่นนะครับท่านที่จะ สมทบทุน นะฮะสนับสนุนกิจกรรมวันนี้นะครับซึ่งถือว่า ทางชมรมจัดขึ้นเนี่ยนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้ตาสว่างกว่าเดิมนะครับทางด้านขวามือของเวทีนะฮะสนับสนุนสมทบทุน กิจกรรมกับทางชมรมนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีรายชื่ออีกหลายท่านนะฮะที่ สมทบทุนเข้ามานะครับก็จะ ให้ท่านประธานชมรมได้อ่านรายชื่อในช่วงต่อไปนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยนะฮะ นะครับเสื้อที่ พิธีกรใส่อยู่นะฮะเป็นเสื้อแฟชั่น นะครับ เสื้อแฟชั่นของอาจารย์สุรชัย 112นะฮะทางด้านซ้ายมือนะครับมีจำหน่ายนะครับท่านที่จะสนับสนุนกลุ่มแดงสยามนะครับทางด้านซ้ายมือ นะฮะเสื้อสวยนะครับสีขาวสีแดง สีดำ นะฮะมีเลือกหลายไซส์นะครับ ท่าน ต่อไปนะครับก็เป็น เรือนักปราศัยอีกหนึ่งท่านนะครับที่เดินทางมาไกลก็ถือว่าให้เกียรติคนมาไกลก่อนแล้วกันนะฮะเนื่องจากว่าท่านต้องเดินทางกลับนะครับ ก่อนที่จะมีงานก็ทางทีมงานก็ประสานไปทาง พี่สมยศนะครับอาจารย์สมยศพฤกษาเกษมสุขนะครับแต่เนื่องจากว่าติดภารกิจ นะครับก็ได้ส่งตัวแทน นะครับเป็นทีมงานของกลุ่ม24 มิถุนายนนะครับ นะก็โอกาสนี้นะครับพบกับนักปราศัยอีกหนึ่งท่านนะครับเชิญพี่วิเชียรนะครับจากกลุ่ม24 มิถุนายนนะครับเชิญครับ
สวัสดีพี่น้องที่ตาสว่างแล้วทั้งแผ่นดินครับกราบสวัสดีครับ เมื่อกี้ ท่าน ผู้ที่รักประชาธิปไตยทุกท่านก็ได้ฟัง จากท่านสสสุนัยจุลพงศธร พี่น้องที่เคารพครับ ท่านสสสุนัยเป็นสสที่ยืนเคียงข้าง กับคนเสื้อแดงแล้วก็ปฏิญาณตัวเองว่าจะไม่ขายตัวและไม่เนรคุณพี่น้องประชาชนเหมือนยี่ห้อย120พี่น้องที่เคารพครับ พี่น้องครับ เมื่อกี้ ตอนลงท้ายของท่านสุนัยได้พูดเรื่องมหาตมะคานธี ผมก็มีเรื่องจะเสริมอยู่นิดหน่อยพี่น้องที่เคารพ สมัยมหาตมะคานธีนั้น มีการต่อสู้เพื่อปลดแอกจากประเทศอังกฤษแต่พี่น้องทราบไหมครับ สมัยนั้นมีคนร่วมต่อสู้ ที่เขาเรียกว่าพวกจันทานพี่น้องที่เคารพ การต่อสู้ครั้งนั้นปรากฏว่าพวกจันทานเยอะที่สุดพี่น้องครับ จันทานนี่มายังไงพี่น้องทราบไหมครับ มันมีศาสนาฮินดูพวกอารยันหรือที่เขาเรียกว่าศาสนาพราหมณ์ ศาสนาพราหมณ์พี่น้องที่เคารพ ก็แบ่งเป็นชนชั้นวรรณะ ชนชั้นวรรณะทั้งหมดมีอยู่4วรรณะ วรรณะกษัตริย์วรรณะพราหมณ์วรรณะแพทย์วรรณะสูตรพี่น้องครับ พวก ถ้ามีการแต่งงานข้ามวรรณะอย่างเช่นวรรณะสูตรมาแต่งงานกับวรรณะพราหมณ์หรือวรรณะสูตรแต่งงานกับวรรณะแพทย์ ลูกออกมาก็จะกลายเป็นจันทาน พี่น้องครับ ถ้าแต่งงานข้ามวรรณะ ถ้ามีการแต่งงานข้ามวรรณะพี่น้องที่เคารพ คนเหล่านี้เวลามีลูกออกมา ก็จะไม่มีวรรณะ พ่อแม่ก็จะถูกขับออกจากวรรณะลูกนี้ก็จะเป็นพวกต่ำสุด ไม่มีวรรณะคือพวกจันทาน พี่น้องที่เคารพครับจันทานนี่สมัยก่อน เป็นพวกคนจนเป็นพวกไพร่พวกทาสนี่แหละพี่น้อง เวลาไปเรียนหนังสือพี่น้องครับทำยังไงทราบไหมครับ เวลาจะเดินผ่านหมู่บ้าน ก็ต้องเหน็บไม้กวาดอยู่ข้างหลัง เดินผ่านหมู่บ้านต้องถอดรองเท้าเวลาเดินต้องเดินถอยหลังพี่น้องที่เคารพครับ ต้องเดินถอยหลัง เดินถอยหลังด้วยในขณะที่เดินไป ต้องหยิบไม้กวาดที่เหน็บอยู่ข้างหลังลบรอยเท้าตัวเองไปด้วย พี่น้องที่เคารพครับ ไปเรียนหนังสือ เวลาเข้าห้องเรียน ก็ต้องนั่งอยู่กับพื้น นั่งอยู่กับพื้น ถ้าหิวน้ำไม่มีสิทธิ์นั่งเก้าอี้นะพี่น้องที่เคารพ ถ้าหิวน้ำ ก็ต้องให้เพื่อนที่มีน้ำใจต่างวรรณะ หยิบจอกเพราะว่าตัวเองเป็นจันทานเป็นพวกที่ต่ำที่สุด ไม่มีสิทธิ์แม้กระทั่งหยิบจอกแล้วตักน้ำ มาดื่ม ต้องให้เพื่อนที่ต่างวรรณะที่พอมีน้ำใจอยู่บ้าง หยิบจอกแล้วก็ตักน้ำ แล้วตัวเองก็อ้าปากพี่น้องที่เคารพ อ้าปากแล้วให้เพื่อนนี่กรอกน้ำให้ดื่ม พี่น้องที่เคารพครับ คนเหล่านี้ แม้กระทั่งศาสนา ที่เขานับถือฮินดูสมัยก่อนเขาก็ไม่ให้นับถือนะพี่น้องที่เคารพ ปรากฏว่าการต่อสู้มหาตมะคานธี ได้มี คนจันทานเยอะที่สุดพี่น้องที่เคารพครับ ปรากฏว่ามีคนคนหนึ่งชื่อว่าด็อกเตอร์พิมเราเอ็มเพกา ก็เป็นพวกจันทานเหมือนกัน ก็ไปเรียนหนังสือเช่นนี้พี่น้องที่เคารพเวลาไปเรียนหนังสือปรากฏว่า เรียนหนังสือฉลาดมาก ครูประจำชั้นเลยว่าเอ๊ะไอเด็กคนนี้มันเรียนหนังสือฉลาด จะทำยังไงถึงจะให้มันได้เรียนต่อพี่น้อง ก็เลยให้ใช้นามสกุล ของครูประจำชั้น ชื่อว่าด็อกเตอร์ พิมเราเอ็มเพกาด็อกเตอร์รามชีพิมเราเอ็มเพกาพี่น้องที่เคารพครับ หลังจากนั้นก็ใช้นามสกุลครูประจำชั้นเพราะว่านามสกุลตัวเองนั้นนามสกุลจันทบาลถ้าเขาฟังนามสกุลก็ให้เรียนแค่ป.4 เขาก็รู้แล้วไอ้นี่มันทาสไพร่ ชนชั้นล่างชนชั้นต่ำพี่น้องที่เคารพ ปรากฏว่าใช้นามสกุลครูประจำชั้นเพราะครูประจำชั้นสงสาร ก็เลยเรียนดีพอเรียนดีมีทุนไปเรียนถึงอเมริกา ชื่อว่าด็อกเตอร์พิมเรารามชีเอ็มเพกาพี่น้องที่เคารพ ปรากฏว่าจบจากนอกมาก็มาร่วมต่อสู้การปลดแอกเป็นหนึ่งอีกคนหนึ่งที่เป็นแนวหน้าร่วมต่อสู้กับมหาตมะคานธี หลังจากมหาตมะคานธีได้ปลดแอก แล้วชนะ ปรากฏว่าด็อกเตอร์พิมเรารามชีเอ็มเพกา ก็พาพวกจันทานหรือคนชั้นล่างชนชั้นไพร่ มานับถือศาสนาพุทธพี่น้องครับ อันนี้คือเล่าคร่าวๆโดยไม่ได้ลงลึกรายละเอียด ก็เช่นกันพี่น้องที่เคารพ ประชาชนคนอีสาน พี่น้องทราบไหมครับว่าถ้าพี่น้องไปศึกษาประวัติศาสตร์อีสานแล้วพี่น้องจะชอกช้ำใจขนาดไหน เพราะคนอีสานก็บอกว่าเป็นพลเมืองชั้นสอง อะไรก็ได้ทีหลังความเจริญก็มาทีหลัง พี่น้องที่เคารพสมัยก่อนนโยบายการศึกษาก็ไม่มี นั่นแหละครับ คนชั้นสูงพวกอำมาตย์ เขาบอกว่า ความจนนั้นเป็นกรรมพันธุ์ เขาบอกว่าปู่มันจนพ่อมันก็ต้องจนแม่มันก็ต้องจนเหลนลูกเหลนหลานมันก็ต้องจน แต่จริงๆแล้วพี่น้องที่เคารพ มันไม่ใช่เป็นกรรมพันธุ์แต่พวกอำมาตย์มันไม่ให้โอกาสเราพี่น้องที่เคารพ มันไม่ให้โอกาสเรา พอมีนายกที่ให้โอกาสเราอย่างพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรเข้ามาบริหารประเทศมันก็กำจัดเขาทิ้ง แต่ไม่ใช่เพียงดร.ทักษิณพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรเท่านั้นนะครับ ไล่กันมาเลยตั้งแต่ชาติชายชุนวัน พลเอกชวลิตยงใจยุทธจะทำอีสานเขียวมันก็กำจัดทิ้ง พลเอกชาติชายชุนวันจะทำสนามรบเป็นสนามการค้าก็กำจัดทิ้ง มาถึงพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรมีนโยบายกองทุนหมู่บ้านให้โอกาสคนยากคนจนมันก็กำจัดทิ้ง พี่น้องที่เคารพครับเพราะฉะนั้นอำมาตยาธิปไตยมันปกครองโดยกดขี่คนจนส่วนหนึ่ง มันก็เกิดการต่อสู้ คือแย่งชิงอำนาจว่าอำนาจในประเทศนี้ที่จริงมันเป็นของใครกันแน่พี่น้องครับ ก็มีผู้ชายคนหนึ่ง ที่เมื่อเร็วๆนี้โดนจับไปเมื่อวันที่ 22 เดือนที่ผ่านมา ก็เป็นนักต่อสู้เรื่องสิทธิเสรีภาพและประชาธิปไตย ท่านผู้นั้นคืออาจารย์สุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์